คนลายมือกากบาท X บนฝ่ามือ ดวงชะตาหัวใจท่านมีโชคแรง เซนส์แรง กากบาทจะนำพาให้ท่านเจริญรุ่งเรือง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับท่านที่มีกากบาทบนฝ่ามือ โชคมาก เซนส์แรง โคตรเฮง ชะตาชีวิตถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เชื่อกันหรือไม่คะว่าชะตาชีวิตทุกคนเป็นไปตามลายมือของเรา บอกเลยนะคะว่าลายมือมักเปลี่ยนแปลง ท่านเคยเห็นไหมคะว่าลายมือเปลี่ยนจริงๆนะคะ เห็นกับตาเลย ดูยังไงคะ ดูกับลายมือตัวเองนี่แหละ ลายมือตอนนี้เป็นแบบนี้ ตอนเด็กนะมีลายมือเป็นเส้นบางๆ จะไม่โดดเด่น จะไม่ชัดพออายุมากขึ้น ลายมือจะคมขึ้น จะเข้มขึ้น จะเด่น จะดำ บางคนก็ลายมือเส้นสีดำนะคะ เพราะว่าทำงานหนัก เส้นจะชัด ลายมือจะแข็ง มีจริงๆ เพราะฉะนั้น เส้นจะนิ่มจะอ่อนจะแข็งสำคัญกับหมอดู ดูอย่างมาก ทั้งเนินพฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เนินตามลายมือต้องจับดูว่านิ่มหรือเปล่าเนินนูนหรือเปล่าสำคัญมากๆสำหรับคลิปนี้บ่งบอกว่าเส้นลายมือกากบาทเส้นแรงโดดเด่นมากๆทางเส้นชีวิต การงาน การเงิน เส้นวาสนา เส้นแรงเป็นกากบาทตรงกลางหัวใจ ย้ำนะคะตรงกลางหัวใจ หัวใจผู้นี้จะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆ เป็นคนเส้นแรง ดวงชะตาวาสนาถูกกำหนดไว้จริงหรือเรามาเริ่มทำนายกันเลยค่ะ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ บอกได้เลยค่ะว่าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อน ท่านอย่าคิดว่าคนมีกากบาทบนฝ่ามือจะต้องเป็นคนใจแข็ง โหด กล้าคิดกล้าทำ กล้าลุย กล้าปฏิบัติ ตรงกันข้ามกันเลย คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ เป็นคนใจอ่อนอ่อนอย่างมากด้วย แต่เวลาทำกล้าคิดกล้าทำ แน่นอนเป็นคนกล้าทำ แต่เป็นคนใจอ่อน โดนออดอ้อนหน่อย รับรองคนคนนี้จะยอมให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือตรงกลางหัวใจ บ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง และโรแมนติก ตรงกลางเส้นหัวใจบ่งบอกได้ว่าเป็นคนใจถึง เป็นคนใจใหญ่แล้วรักใครรักแรงรักจริง จะเอาจริงเอาจังกับชีวิต และการที่เราดูเส้นกากบาทตรงกลางหัวใจ ก็ไม่สามารถบ่งบอกได้กว้างถึงขั้นว่าคนคนนี้เป็นคนดี หรือเป็นคนไม่ดีเป็นคนโหดเหี้ยมหรือเปล่าบ่งบอกไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูตรงเนินฝ่ามือทั้งหมด ต้องให้หมอดูลองจับมือท่านอย่าคิดว่าหมอดูเขาแตะอังคุณเข้าใจผิดนะคะท่านสาวๆหรือหนุ่มๆ พอหมอดูจับเนินที่มือคุณคุณอาจจะตกใจว่าทำไมเขาต้องลูบต้องคลำคลำดูเสียหน่อยสิว่าเนินพฤหัสบดีหรือไม่มันนูนหรือเปล่ามันเนียนหรือเปล่า มือมันสากหรือเปล่าเขาดูถึงขั้นนั้นแต่ว่าเส้นกากบาทบนฝ่ามือถ้าเข้มมากๆบ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนเซนส์แรงทางสายมูเตรูบอกได้เลยว่ามี sixth sense เป็นคนมองเห็นสิ่งเร้นลับ เซนส์แรงเห็นผีเห็นเทวดามีเซนส์ทางด้านเรื่องมูเตรูอาจถึงขั้นเป็นหมอดูกันได้เลยนะคะสังเกตหมอดูจะเป็นคนที่มีลายมือกากบาทสังเกตได้เลยนะคะเกือบทุกคน หมอดู หรือว่าท่านที่สนใจมูเตรูก็จะมีเช่นกัน มีสนใจมากๆวันๆไม่ทำอะไรนั่งฟังศึกษาแต่เรื่องคลิป มูเตรูทั้งนั้นลองดูลายมือตัวเองเลยว่ามีกากบาทหรือเปล่าส่วนมากจะมีเพราะว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงแล้วถามว่ามีโชคลาภมากไหมคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือบอกได้เลยค่ะว่าคนคนนี้มีโชคมากมากถึงขั้นมากที่สุดถามเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภอาจจะไม่เด่นอาจจะเด่นเรื่องทางด้านการงานการเงินเพราะคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือเป็นคนถึงขั้นมีจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวเป็นผู้บริหารยิ่งใหญ่มากลายมือหลายคนค่ะทั้งประธานาธิบดีเป็นฝ่ามือกากบาทหลายคนค่ะทั้งดาราฝ่ามือกากบาททหารตำรวจผู้บังคับบัญชายศใหญ่มีตำแหน่งฝ่ามือกากบาททำมาค้าขายก็ฝ่ามือกากบาทแต่ยศใหญ่มีอำนาจทุกคนทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันคนฝ่ามือกากบาทแต่บางคนเกิดมาไม่มีฝ่ามือกากบาทแต่พอวัยกลางคนกลับโผล่ขึ้นมาเพราะว่าถึงคราวบุญกุศลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองดวงชะตาจะพลิกผันไปในทางที่ดีจะเริ่มชัดเจนในวัยกลางคน เป็นคนมือกากบาทแต่ต้องสังเกตนะคะว่ากากบาทอยู่ในเส้นหัวใจชัดหรือเปล่า ตรงกลางฝ่ามือเลยค่ะชัดหรือเปล่าถ้าอยู่ในเส้นหัวใจแต่ว่าบุญกุศลคนนี้เป็นคนใจถึงใจใหญ่ใจเด็ดกล้าคิดกล้าทำถึงขั้นต่อสู้หรือทำร้ายรุนแรงถึงขั้นนั้นเลยแต่ว่าถ้าเส้นกากบาทอยู่เหนือขึ้นไปแปลว่าคนคนนี้มีจิตใจอบอ้อมอารีไม่คิดถึงขั้นที่จะตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาดรุนแรง เอาง่ายๆคนที่ขี้กลัวกลัวที่จะสูญเสียคนรักกลัวที่จะสูญเสียนู่นกลัวที่จะสูญเสียนี่ไม่เหมือนกับคนกากบาทตรงกลางหัวใจ จะเด็ดขาดใจเด็ดพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะหนีพร้อมที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นคนที่มีกากบาทใกล้หัวใจ จะเป็นคนพร้อมที่จะทิ้งลูกทิ้งเมียก็จะเป็นไปได้พร้อมที่จะเลิกกับสามีก็เป็นไปได้เพราะเป็นคนใจถึงเพราะเป็นคนคนนี้ตัดสินใจอะไรอย่างเยือกเย็นแต่ถ้าฝ่ามือเขาเชื่อกันว่า ถ้าฝ่ามือไม่มีเนินอะไรเลยลูบไปแล้วราบเรียบแบนลาบคนนั้นเป็นคนอาภัพยากจนลำบากเหน็ดเหนื่อยถ้าไม่มีเนินอะไรเลยนะคะ แล้วมีกากบาทแต่ว่าเป็นคนมีเซนส์แรงใจถึงมากผีก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัวตุ๊กแกจับกินเลยจิ้งจกจับกินใส่ปากอร่อยดีเป็นคนใจถึงอะไรอย่างนั้นคล้ายๆกับวิศวกรอยู่กับธรรมชาติมือราบเรียบไม่มีเนินอะไรเลยนะคะราบเรียบคนคนนั้นจะค่อนข้างที่จะทรหดอดทนเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ได้แปลว่าจะต้องร่ำรวยกันทุกคนแต่ว่าท่านต้องดูเนินด้วยดูเนินดูชีวิตดูเส้นวาสนาว่ามันไปถึงสูงหรือไม่มีเส้นคมชัดหรือไม่เส้นคมและเส้นสูงโดดเด่นเพราะฉะนั้นคนคนนี้ดูแล้วแต่ต้องลองจับเนินดูนะคะดูแล้วมันก็ราบเรียบนะมันเนินหรือเปล่าต้องลองใช้มือลูบคำดู สาวๆไม่ต้องตกใจถ้าหมอดูลูบคำมือเขาอยากรู้ว่าเนินมันสวยไหม เนินมันนูนไหมว่าบุญวาสนาคุณมีไหม มันเป็นไปในลักษณะนี้นะคะถ้าท่านมีกากบาทบนฝ่ามือแปลว่าท่านมีเซนส์แรงโชคแรงกากบาทจะนำพาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขอให้ท่านรักษาเส้นไว้ให้ดีบางคนโดนน้ำมันลวกกากบาทหายไปมีจริงๆนะคะโดนน้ำร้อนลวกเส้นกากบาทหายดวงชะตาเปลี่ยนเพราะฉะนั้นขอให้ท่านรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ